กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะครับ ช่วงนี้มาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ตลาดหุ้นไทยปิดเป็นที่เรียบร้อย พาคุณผู้ชมไปดูตลาดหุ้นไทยล่าสุดครับว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับ ล่าสุด SET Index ไทยนะครับยังคงสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ SET Index ไทยตอนนี้แม้ว่าจะยืนอยู่ในแดนบวกได้ ลักษณะการปิดบวกวันนี้จะค่อนข้างคล้ายๆเมื่อวานนะครับบวกขึ้นมาเพียงเล็กน้อย 0.64 จุดเท่านั้นครับ SET Index วันนี้ยืน 1,551.41 สามารถยืนเหนือ 1,550 ได้เป็นวันที่2นะครับหลังจากที่พยายามขึ้นมาทดสอบด้านบนแล้วก็ไม่ผ่าน แต่ว่าตอนนี้สามารถยืนอยู่ในระดับดัชนีได้นี้ได้แล้วนะครับ ส่วนถ้ามาดู5อันดับหลักทรัพย์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับ5อันดับหลักทรัพย์ตอนนี้ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเรื่องของปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น True TMB CK Land แล้วก็ KTB ยังคงอยู่ในลักษณะเดิมที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการรับข่าวจากเรื่องของการเลือกว่าที่รัฐมนตรีคนใหม่รวมไปถึงประเด็นข่าวอื่นๆที่ตอนนี้มีผลกระทบต่อในเรื่องของหุ้นทั้ง 5 ตัวนี้ครับส่วนบรรยากาศในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนครับหลังจากที่ SET Index ไทยพยายามปรับขึ้นมาแบบนี้ยืนเหนือ 1,551 ได้ ถ้ามองมุมมองในเชิงเทคนิคโอกาสปรับขึ้นไปต่อหลังจากนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนสำหรับ SET Index นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์บริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลครับสวัสดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับประเมินยืนเหนือ 1,550 ได้วันนี้ประมาณ 1,551 ครับถ้ามองมุมมองในเชิงเทคนิคครับหลังจากนี้โอกาสที่จะขึ้นไปได้ไกลไหมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ โอกาสขึ้นมีนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของจังหวะทางเทคนิคเองนะครับแนวต้านมันไม่ไกลนะครับ
มีนะครับ ครับ
มากเท่าไหร่นะครับผมมองแนวต้านนะครับหลังจากทะลุผ่าน 1,550 เนี่ยแนวต้านของ SET Index นะครับจะอยู่ที่บริเวณ 1,570 นะครับถึง
ครับ
1,575 จุดนะครับหรือถ้ามีข่าวดีเข้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับก็อาจจะคาดหวังได้ถึง 1,580 นะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของ การขยับขึ้นในรอบนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในระยะสั้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ หุ้นที่ เป็นลักษณะของการเล่นในตลาดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรในหุ้นรายตัวนะครับซึ่งภาพหลักนะครับของ
ครับ
SET Index เหนือ 1,550 เนี่ยในแง่ของภาพรวมยังคิดว่ายังแพงนะครับในแง่ของการเข้าซื้อเพื่อการลงทุนเพราะนั้น
ครับ
ยังเน้นเป็นลักษณะของการ selective buy ในหุ้นรายตัวหรือเก็งกำไรในระยะสั้นเท่านั้นพอครับผม
ครับฉะนั้นใครที่ถือไว้ต่ำกว่าตั้งแต่ประมาณสัก 1,500 จุดช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะขายทำกำไรไหมครับ
ก็เราก็ดูขายมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของตอนนี้นะครับเซนติเมนต์ในตลาดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการสลับตัวเล่นแล้วก็พยายาม
<laughs> ครับ ครับ
ใส่ story นะครับใส่ข่าวเข้าไปนะครับในหุ้นที่มีการเก็งกำไรเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นจังหวะนะครับสำหรับการขึ้นในรอบนี้
ครับ
SET Index สร้างฐานนะครับที่
ครับ
1,540 เมื่อสักสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เพราะนั้นการขึ้นเหนือ 1,550 จุดขึ้นมาได้ แนวรับสำคัญจะอยู่ที่ 1,540 นะครับ คนที่เก็งกำไรอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็คาดหวังการขึ้นต่อนะครับ ไปทดสอบ 1,570 ในระยะสั้นเนี่ย ควรกำหนดจุด stop loss นะครับ ถ้าปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1,540 ครับผม
ต่ำกว่า 1,540 ควรกำหนดจุด stop loss ไว้นะครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าจะประเมินระยะยาวออกมาสักนิดหนึ่งครับโอกาสถ้าถึงจนถึงสิ้นปีนี้ 1,600 ยังพอจะสามารถเห็นได้ไหมฮะหรือว่าจะเป็นลักษณะของปีหน้าไปแล้วครับ
ก็เหลืออีกไม่ไกลนะครับมีโอกาสเห็นนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าในแง่ของถ้าสมมุติว่าเราเข้าซื้อตรง 1,550 ในแง่ของ return นะครับ หรือความคาดหวังที่จะขึ้นไปเนี่ยก็อีกประมาณ 3% 4% นะครับก็อาจจะมี
ครับ
gap ที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม ถ้าเทียบกับรอให้มีการปรับฐานเกิดขึ้นก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นจังหวะเข้ารับนะครับ
ครับ
หรือว่าเป็นหุ้นบางตัวที่มีการย่อลงแรงๆ อย่างหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับก็
ครับ
ตรงนั้นมองเป็นจังหวะเข้ารับที่ดีกว่านะครับ ในแง่ของการเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นที่อาจจะปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับผม
ครับพูดถึงกลุ่มสื่อสารวันนี้ก็เห็นการปรับย่อลงมาอย่างตัวทูที่นำขึ้นมาสำหรับ5อันดับหลักทรัพย์การซื้อขายราคาประมาณนี้ถือว่าย่อพอหรือยังครับ
ยังครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยตัวทูนะครับ
ครับ
ข้อสังเกตก็คือจะเป็นการลงมาทดสอบแนวรับสำคัญนะครับที่
ครับ
5 โทษครับ 10.50 นะครับ
ครับ
แล้วให้แนวรับสำคัญนะครับ ที่บริเวณ 5.3 เอาไว้นะครับ ถ้าตัวทูนะครับ ทดสอบ 10 ทดสอบ 11 แล้วย่อลงมาหลุด 10.30 จะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคนะครับ เพราะว่าในแง่ของรูปแบบทางเทคนิคเนี่ยลักษณะเป็นคล้ายๆกับเป็นการทำรูปแบบ double top นะครับคือไปทดสอบ
ครับ
high เดิมแล้วมีแรงขายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของทูก็คือการหลุดต่ำกว่า 10.30 จะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคครับ
ทางเทคนิค 10.30 สำหรับ True ขายนะครับส่วนวันนี้ตัวที่
ใช่ครับ ถ้าหลุดครับผม
ถ้าหลุดนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่มีการปรับขึ้นมาวันนี้อย่าง TMB ที่รับข่าวเรื่องของสินเชื่อที่มีการขยายตัวในเดือนกรกฎาคมสูงสุดแล้วก็มีการเล่นกับข่าวนี้ขึ้นมามีการปรับตัวขึ้นมาถึง3บาทก็คือขึ้นประมาณ10สตางค์สำหรับราคาหน้ากระดานในตอนนี้ประเมินยังไงดีครับสำหรับตัวนี้ฮะ
ก็สำหรับ TMB นะครับ ในแง่ของตัว Fundamental เองนะครับทาง TMB ก็
ครับ
อยู่ที่ประมาณ 2 บาทต้นๆนะครับ ไม่ได้เป็นตัวเลข 3 บาทนะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะตอนนี้นักลงทุนคาดหวังนะครับว่า
อืม ครับ
พอมีรัฐมนตรีใหม่ก็เรื่องของการขายหุ้น TMB ในมือที่กระทรวงการคลังถืออยู่จะมีความหวังอีกครั้งหนึ่งก็
ครับ อืมครับ
เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
ครับ
เล่นข่าวนี้มากี่รอบไม่เห็นประสบความสำเร็จเลย
ก็พยายามปรับขึ้น
นะครับ เพราะฉะนั้นเหนือ
ครับ
3 บาทขึ้นมาสำหรับ TMB นะครับ แนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 3.10 กับ 3.14 นะครับเป็นแนวต้านที่ตัวของ
ครับ
TMB อาจจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ เพียงแต่ว่าถ้ามีแรงขายเกิดขึ้นแล้วหลุดนะครับ 2.94 นะครับจะเป็นสัญญาณขายทางเทคนิคนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรตัวของ TMB ครับ
ครับถือว่าเป็นจุด stop loss ด้วยไหมครับ
ใช่ครับถูกครับแล้วก็ไปรอแถวๆ2.80 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ TMB ครับ
ยังคงน่าสนใจสำหรับ TMB ถ้าหากว่ามีการปรับขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนนะครับตัวของ B-Land ใกล้กับการที่จะมีการขายกองลีดออกมาวันนี้ราคาหน้ากระดานยังคงปรับบวกเพิ่มขึ้น B-Land ยังคงน่าสนใจไหมครับ
ในแง่ของตัวทางเทคนิคนะครับการทดสอบ 2.20 นะครับมันเป็นแนวต้านในช่วงที่มีการ rebound เกิดขึ้นเมื่อสัก 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของความเสี่ยงถ้าที่ตัวของ
ครับ
B-Land นะครับโทษครับ
ครับ
B-Land ไม่สามารถทะลุหรือว่ายืน 2.20 ได้นะครับตัวของ B-Land เองมันมีโอกาสที่จะย่อลงมาแถวๆ 2.08 หรือ 2.04 อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างฐานนะครับเพราะว่ารอบที่ขึ้นมาในช่วง
ครับ
2-3 เดือนเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงเพราะนั้นยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับฐานนะครับถ้าไม่ทะลุ2.20 บาทขึ้นไปครับผม
ก็ยังอยู่ในลักษณะของการปรับฐานก่อนช่วงนี้สำหรับ B-Land นะครับ
ใช่ครับ
ครับถ้าประเมินสำหรับระยะกลางระยะยาวยังไงดีครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ในแง่ของภาพใหญ่นะครับ
ครับ
ทิศทางผมยังคิดว่าการขึ้นเนี่ยมันมีกรอบที่จำกัดนะครับแล้วก็แนวต้านของตัว SET Index เองนะครับ ระยะสั้นมีโอกาสขยับขึ้นนะครับเพราะว่ายืนเหนือ 1,550 จุดได้เพียงแต่ว่าแนวต้านถัดไปนะครับจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับก็คือ 1,570 ถึง 1,575 แนวรับสำคัญสำหรับการเก็งกำไรนะครับให้ดูที่
ครับ
1,540 นะครับถ้าหลุดความเสี่ยงมีโอกาสทดสอบ 1,020 1,520 แล้วก็
ครับ
1,500 จุดนะครับจะเป็นแนวรับนะครับสำหรับการปรับฐานในช่วงสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าครับผม
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอย่างที่มีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปถ้าดูจากลักษณะของเซ็นเด็กไทยในช่วงนี้นะครับประเมินการปรับขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนนะครับในเชิงเทคนิคอยู่ที่ประมาณ 1,570 ถึง 1,575 นะครับแต่ว่าถ้ามีข่าวดีเข้ามาสนับสนุนการปรับขึ้นไปยังคงมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปทดสอบ 1,580 ครับส่วนในระยะ 1-2 สัปดาห์ในช่วงนี้นะครับให้ประเมินที่ 1,540 เอาไว้นะครับสำหรับเป็นจุด stop loss ถ้าใครเล่นสำหรับเก็งกำไรนะครับดูดัชนีระดับนี้ให้ใช้เป็นจุด stop loss ได้ส่วนแนวรับถัดมานะครับที่มีการประเมินไว้น่าจะยังคงสามารถรับอยู่ได้ 1,520 ถึง 1,500 จุดยังคงน่าสนใจนะครับส่วนการประเมินที่เมื่อกี้ถามไปใน5อันดับหลักทรัพย์ผมถามมา 3 ตัวนะครับคุณผู้ชมครับอย่างตัว True นะครับที่ทางคุณธีรศักดิ์แนะนำไว้ราคาหน้ากระดานตอนนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 10 บาท 50 สตางค์มีการประเมินไว้นะครับว่าถ้าหากว่าหลุดจาก 10 บาท 30 อาจจะต้องใช้เป็นจุด stop loss ก่อนนะครับส่วน TMB ราคาในช่วงนี้ถ้าหลุด2บาท94จะเป็นจุด stop loss และให้ไปรออีกทีที่2บาท80ครับแล้วก็ B-Land ในช่วงนี้ลักษณะของการปรับเพิ่มขึ้นพยายามจะขึ้นไปยืนเหนือ2บาท20สตางค์ให้ได้แต่ว่าการปรับลดลงมายังคงมีโอกาสอยู่เพราะว่าลักษณะตอนนี้สำหรับ B-Land ยังคงเป็นช่วงของการปรับฐานอยู่ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับทั้ง 2 บริษัทหลักทรัพย์ที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันคุณผู้ชมยังสามารถติดตามย้อนหลังได้นะครับทางคลิป YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot และเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันเข้าไปติดตามเรื่องราวการลงทุนทุกๆวันครับหรือจะติดตามสดๆผ่านทางทีวีแบบนี้ได้จันทร์ถึงศุกร์ทุกวันในช่องทีวีดิจิตอลช่อง 22 และในระบบดาวเทียมช่อง 32 ส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดินทร์ประทุมตะและทีมงานขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ